ครับและนี่ก็คือเต็นท์มือสองจากญี่ปุ่นนะครับ ที่ร้านแป้งโกะของเราเอามาขายนะครับรุ่นนี้ค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวนะครับ สภาพก็ ถือว่ายังใหม่ใช้ได้ครับเป็นของมือสองที่ใช้ได้เลยทีเดียว ขนาดความกว้างของรุ่นนี้คือ2เมตร70คูณ2เมตร70สูง 180 นะครับ เดี๋ยวจะพาชมรอบๆนะครับว่ามีฟังก์ชันการใช้งานประมาณไหนครับ ก็เป็นเต็นท์ทรงโดมทั่วไปนะครับ ตัวนี้เป็นเสาไฟเบอร์นะครับ ตัวนี้มีสมอมาให้ 8 อันนะครับพร้อมค้อน แล้วก็มีตัว flysheet กับตัว inner ด้านในนะครับ เข้าออกได้ สองทางนะครับ ด้านหน้ากับด้านหลัง อันนี้ฝั่งนี้จะเป็นด้านหน้าหรือด้านหลังก็ได้ครับ จะเป็นเหมือนกันทั้งสองฝั่งนะครับ มีโลโก้ ตัวยี่ห้อของเขานะครับ แล้วก็มีตัว flysheet 3M Scotchgard นะครับ เป็นของจากญี่ปุ่นครับดู สภาพก็ค่อนข้างใหม่ครับ ตัว flysheet ก็ ซีลยางก็ยังไม่หลุดเยอะเท่าไหร่นะครับ ยังใช้งานได้ดีเลย ภายในก็กว้างขวางนะครับพาชมนะครับ นี่คือภายใน ในส่วนนี้จะเป็นมุ้งแล้วก็สามารถปิดทึบได้นะครับ ก็ ยืนได้สบายๆครับ ดูครับ ความสูงประมาณนี้ยืนได้สบายๆ นอนได้ประมาณ 3-4 คนนะครับ นอนเป็นเต็นท์ครอบครัวก็ได้หรือเต็นท์ ของทริปนอน2คน3คนก็ได้ครับ น้ำหนักเบากางง่ายครับรุ่นนี้เป็นทรงโดมมาตรฐานนะครับ ร้านเป็นโกะของเราได้มาสภาพที่สวยเลยทีเดียว ภายในสวยงามซิปใช้งานได้ปกติครับ ตัวเหล็ก โครงก็ใช้งานได้ปกติ flysheet มีมาให้ครบหมดนะครับ สวยงาม รุ่นนี้เราขายที่ 1,900 บาทนะครับรวมค่าจัดส่งนะครับ สนใจก็ทักเพจของร้านมาได้นะครับ ร้านแป้งโกะโกดังสินค้าญี่ปุ่นมือสองจังหวัดสุรินทร์นะครับ ให้ชมรอบๆ คุ้มครับ ได้ตัวนี้ไปถือว่าคุ้มเลยทีเดียวครับ สภาพใช้งานได้ใหม่ เป็นของมือสองที่สภาพดีมากครับตัวนี้ โอเคครับ สนใจก็สอบถามมาได้ครับ 0956067888 นะครับ ร้านแป้งโกะโกดังสินค้าญี่ปุ่นมือสองจังหวัดสุรินทร์ครับ สวัสดีครับ